สวัสดีครับ ทำไมจอมันดำเว้ย จอไม่ดำแล้วเสียเซลล์เนี่ยอะไร
เอายังเอาใหม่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 
รายการสดแล้ว
เอาใหม่
เอาใหม่เหรอ
3 2 1 สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ แหมต้องบอกว่า
จอดำ
จอดำจอดำจอติดอยู่
โอ้
นะวันนี้ต้องบอกว่าเรากลับมาเจอกัน
ครับดับเลยเนี่ยไม่พอใจ
3 ทุ่ม 3 ทุ่มถึง4ทุ่มตอนนี้ก็วิบัติอยู่ในเรื่องของหน้าจอทำให้เราเองก็ดูเก๊ๆกังๆนู่นๆไปดูจอนู่น
ครับผมแล้วก็ แล้วก็รายการก็เลทมา10 นาทีนะครับต้องขอโทษด้วยเนื่องจากพี่เสิร์ชรถติดนะครับผมมาช้านิดหน่อย
ใช่ เฮ้ยได้ข่าวว่ารายการซุปเปอร์ลูกทุ่งเขา late มา
ใช่เหรอ
ใช่ก็อยากจะให้ โดยรวมแล้วกันนะฮะฝากไว้ในฐานะที่ไม่ใช่หัวหน้าช่องนะฮะก็อยากจะให้บริหารในเวลาดีๆ
กูว่าเดี๋ยวรายการเราจะโดนยุบ
พูดดูยิ่งใหญ่มากอ่ะ
พูดเหมือนว่าโอ้เราสองคนที่เป็นผู้บริหารนะ
ใหญ่ขาใหญ่ขาใหญ่นะฮะ
อ๋อที่ไหนได้
อ่ะ นะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นสคริปต์ที่เนเขียนให้ผมพูดเมื่อกี้นี้
ไม่เกี่ยว
ฮะไม่ใช่เหรอ
ผมมีความเคารพต่อผู้บริหารอย่างสูงเลยผมไม่เคยคิดจะปีน
นะฮะแล้วแกมาโบยอะไรฉันว่าฉันมาสาย ต้องบอกว่าฮะรายการเรา3 ทุ่มพี่มาแต่2 ทุ่ม
จริงเหรอ
จริงๆ
พี่บอกว่าพี่เพิ่งมาถึงเมื่อสักพักนี้เองพี่มาผมเห็นพี่มาถึงก่อนผมแป๊บเดียวเอง
มันก็ต้อง spoil กันมันก็ต้อง spoil กันนะฮะอ่ะมาเจอกัน3
แหม
ทุ่มถึง4 ทุ่มนะฮะกับเนวัดดาวออนทีวีเราก็จะมาอัปเดตกันนะโดยเฉพาะเรื่องราวของชีวิตเนก็ตามแต่หรือว่าอาจจะเป็น
ครับผม ครับผม
เหตุการณ์ต่างๆโดยเฉพาะข่าว
ครับผมเหตุการณ์ล่าสุดนะครับก็คือแมนยูชนะ
ใช่
1-0 ลิเวอร์พูล 2-0
แล้วพอไหม พอไหม พอไหม
อย่าเล่นเราอย่าเล่นเราเอาเข้าเรื่อง
พี่ต้องบอกว่าเอางี้เอาที่มันชัดเจนดีกว่าอย่างลิเวอร์พูลกับแมนยูไม่มีผลบาเยิร์นดีกว่า ดีใจด้วยชนะ 2-0 โอเคไหมไม่พอเหรอ อะไรวะ บาเยิร์นทีมรักเราชนะ 2-0 ไม่พอ
พูดถึงมันเลยเอาข่าวเราเดี๋ยวปล่อยมันไปเถอะบอล
อ๋อรอนะฮะอย่าลืม SMS ครับ 464220 นะฮะทักทายกันมาได้หรือว่าอยากจะส่งคำถามถึงเนนะฮะเดี๋ยวตอบกันหรือว่าคุณมีอะไรที่อยากจะฝากถึงรายการเรานะครับส่งมาเดี๋ยวประมาณสักเบรก3เราจะทยอยหยิบข้อความคุณมาตอบกันหรือว่าจะเลี่ยงไปทางในส่วนของ
ครับผม
Facebook ก็ได้ครับแต่ถ้า SMS ก็ 4642200 นะครับ
ไม่ใช่แล้วรายการเรานี่ทำเสื้อไซส์เล็กลงหรือไงเนี่ย
ต้องบอกว่ามีคนสงสัยว่าทำไมเนถึงติ้วนะฮะโดนงูกัดครับ
แล้วเกี่ยวอะไรวะ
เราต้องมีการ
เกี่ยวอะไรวะพี่
รัดครับตรงนี้
เอาเสื้อรัด
ป้องกันพิษงูแล่นสู่หัวใจแกติ้วมากเลย
ตายเถอะแล้วอะไร
ทำไมแกติ้วอย่างเงี้ย
ไม่โถช่วงครับฟิตเฟิร์ม
ได้ข่าวว่าแกมายืนรอที่ท่าน้ำแล้ว
อะไรอะไรไม่มีนะ
โอ้โหข้าแมวสุดๆนะฮะข้าแมวสุดๆอ้วนขึ้นหรือว่าเสื้อเล็กลงยังไง
ไม่เหลืออ้วนขึ้นนะกินไม่ได้ออกกำลังกาย
เหรอ แปลว่าเมียเลี้ยงดี
ก็เลี้ยงดีอยู่แล้วนี่ผม
เลี้ยงทั้งคือพูดง่ายเลี้ยงทั้งในเรื่องของการดูแลอาหารการกิน
อย่ารู้ว่าจะเล่นอะไรอย่า
ดูแล
หยุดเอาไว้แค่นั้น
อ้าปากก็อย่าลิ้นปี่นะฮะ
ลิ้นไก่ครับผม
เอาลิ้นไก่พอนะครับอ่ะเรามาอัปเดตกับเรื่องของเนก่อนแล้วกันอย่างจากที่สัปดาห์ก่อนนี้เอาลูกมาหน้าจอน้องฟาส
ครับ ครับ ครับ
นะฮะ feedback ดีมาก
ใช่ยังงงเลยคนสนใจแต่ลูกไม่สนใจพ่อทุกวันนี้
มีคนมาคอมเมนต์ มีคนมาคอมเมนต์เยอะไหมใน
เยอะกว่ารูปพ่อลงอ่ะ
คือแบบเป็นอภิชาตบุตร
ครับผม
นะฮะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มันสร้างสรรค์เป็นสิ่งที่มันจรรโลง
ทุกวันนี้บางทีหน้าเฟซพี่เนอัดคลิปฟาสลงเยอะๆหน่อยคลิปพี่เนไม่ต้องลงหรอก
นี่ทีมงาน
ไม่นี่เลยไอ้พวกติดตามเราเนี่ย
อ๋อ
คนที่ติดตามเราอยู่เนี่ย
ต้องบอกว่าไม่เฉพาะผู้ติดตามทุกคนคิดเหมือนกันนี่จริงทุกคนคิดเหมือนกัน
จะบ้าเหรอ
<laughs> อันนี้อะไร
นี่เล่นกับลูก
อ๋อเหรอเสียงดังฟังชัดไหมอันนี้เป็นภาพหนึ่งที่เนลง
เล่นกัน ครับ
ขอฟังหน่อยขอฟังหน่อย
อืม
อุ้ย
แข็งแรงนะ
มันเจ็บไหมเนี่ย
ถ้าเป็นภาษาคำพูดชาวบ้านคือเอ้ยทนมือทนตีนนี่นะหน้าเนน่ะ
อืมอืม
ดี
เจ็บ
นี่ใครถ่าย
อืมอืมอืม
ฮิว
หิวได้ไม่หิวก็ผมเนี่ยจำไม่ได้
อ๋อ
อืมอืม
อยากเป็นตัวแทนฟ้าอ่ะ
ทำไมไม่ต้องยุ่งกับหน้า
มันเจ็บ
ไม่ต้องเหรอ
ยัง
น่าอย่างหน่อยนะฮะ
อืม
อย่างนี้ที่เราลงไปใน
อืม มันเจ็บไหมเนี่ย
แฟนเพจหรือว่าในเฟซอ่ะ
ครับผม ในเฟซผมครับ
มีใครตอบโต้อะไรบ้าง
ก็อันนี้ในเฟซฮิวโก้
อืม
ผมบอกขอหนักๆหน่อยขอหนักกว่านี้หน่อย
ส่วนใหญ่ก็ชอบเวลาเอาคลิปเด็กลงเขาชอบกัน
เจ็บ อืมอืมอืม
แล้วจริงเจ็บไหม
ไม่เจ็บหรอก
ไม่เจ็บหรอ
อืมอืม
ดี มีความสุขอยู่กับลูก
เนี่ยเหมือนแบบพี่ดูตัวเองอะใสๆพี่อย่างเงี้ยใสๆนะเวลาพี่ลงรูปเนี่ยเขาบอกเอ้ยเหมือนเด็กเลยเหมือนผ้าขาวอะจริง
มันเจ็บ
ความใส่ซื่อของใจเราไงอย่างเงี้ย
มีกระโถนไหมอ้วกไหมกินกาแฟเมื่อกี้เสียดายกาแฟ
นะฮะ อีกภาพหนึ่งมาดูหน่อยบอกว่าเป็น55ง่วงก็นอนซิ
อ่ะ
อันนี้ไงขอดูอ่ะ
คือเป็นเด็กที่ง่วงนอนแล้วไม่ค่อยอยากจะนอน คือจะฝืนจะจนน็อกไปเลย
คือถ้าเป็นภาษาชาวบ้านคือไม่รู้จักกาลเทศะ เวลานอนไม่ยอมนอน
ใช่
เปิดเสียงฮะ นี่ฟ้าเหรอ แล้วเสื้อผู้หญิงมาใส่น่ะ ฮะ
ผู้ชาย
เสื้อผู้หญิงเลยน่ะ
เสื้อเด็กเนี่ยธรรมดา
นี่ง่วงแต่ตาไม่ปิด
เดี๋ยวด้วย
พี่ว่านะ
เนี่ย
พี่ว่าเหมือนฟ้า
เรือ
จะบอกอะไร
เนี่ย
ไปแล้วไปแล้ว
เอาอีก เหมือนพี่ว่าแบบใจมันห่วงพ่อมัน
โอ้ทำไม
อย่าติ๊กพ่ออย่าติ๊กไอ้ตัวนั้นไม่เอาพ่อ มันพูดไม่ได้ มันพูดไม่ได้
เล่นเรา2 อาทิตย์เลิกเล่นเลยกูว่ากูต้องลาออกมาอยู่
นะ อันนี้มันสภาพนี้บ่อยไหมงนเงินบ่อยไหม
ก็นิดหน่อย
มันธรรมชาติเด็กอะแหละ
ใช่ใช่
เนาะธรรมชาติเด็ก นี่ประมาณกี่โมง
นี่บ่ายๆแล้ว
อ๋อนะฮะก็ถือว่าเป็นเด็กที่ อนาคตของชาติครับนอนกินบ้านกินเมืองนะครับผมก็ นอนได้ตลอดคือเด็กมันก็ต้องนอนแหละเรื่องธรรมชาติ
โตขึ้นคนถามว่าอยากให้ลูกเป็นอะไร
ครับผม
เจ้านายเคยถามอยากให้ลูกเป็นอะไรก็อยากบอกยังคิดไม่ออกเจ้านายบอกมึง
โตขึ้นอยากให้ลูกเป็นคนไหม
เจ้านายบอกให้ลูกมึงเป็นอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เหมือนมึง
<laughs> ก็จริงนะครับผมนะอีกอย่างหนึ่งครับเทสหน้ากล้องบทผู้หญิงถูกข่มขืนนะลูกอะไรของแกเนี่ย อะไรเนี่ยอะไร
เล่นกับลูกอ่ะ
เราแสดงเป็นผู้หญิงโดนข่มขืนเราต้องร้องยังไงคะเวลาโดนข่มขืน ร้องไม่ดังพอค่ะไม่ผ่านค่ะเราร้องดังค่ะโดนข่มขืน หาไม่เอาเลย ลองคิด1 2 3เป็นผู้หญิงโดนข่มขืน ผ่านค่ะ
เหมือนข่มขืนอย่างมีความสุข
วันนี้เราจะมาเทสหน้ากล้องกันนะคะ
โดนข่มขืนอย่างมีความสุขนะเอาแค่เสียงแล้วกัน
เราแสดงเป็นผู้หญิงโดนข่มขืน
ถามจริง
เราต้องร้องยังไงคะเวลาโดนข่มขืน
อันนี้คือการหลอกหยอกล้อกับลูก
เวลาเล่นกับลูก
และเป็นเหตุการณ์ที่เราเคยทำไหม
ร้องไม่ดังพอ
ก็ทำตลอดเนี่ยเล่น
ข่มขืนนะ
ไม่ใช่
เคยข่มขืนใครไหม
ไม่เคย
แหมเกือบหลุดเกือบหลุดนะฮะอยากรอน่ารักน่ารักนะฮะ เอ๊ะลูกเคยมีรับขวัญไหมมีใครเคยรับขวัญไหม
โอ้ยเยอะ
พวกซ่องสร้อยอ่ะ
เยอะเจ้านายอย่างเงี้ย
แล้วเอาไปตู้แบบไป
ก็ไปตึงไว้
<laughs> บอกแล้ว
อยู่ที่ป้าของลูกนี่เก็บไว้ที่ป้าบางทีก็
เอาไปชุบบ้างอะไรบ้างเอามาชุบบ้าง
เขาให้มาเยอะ หลายคนให้มา เยอะไม่ว่าจะเป็น
เสร็จพ่อมัน
เพื่อนเจ้านายเงี้ยพี่น้องนะคะอะไรเงี้ยพวกบรรดาแบรนด์ครีมต่างๆเขาก็ให้มาส่งมาให้เรื่อยๆ
ยังเหลือไหมยังอยู่ไหม
แต่คือว่าเรามีหลานใช่ไหมเรามีหลานอยู่ประมาณ ตอนนี้มีหลานอยู่3 คน มีหนูดีมีหนูเล็กแล้วก็มีน้องจิ๋วเพิ่งเกิดมาเมื่อไม่นานเนี้ย เราก็เอาตรงนั้นนะที่เขาให้มา
ไปต่อทุนก่อน
ไปไม่ใช่ไปเปลี่ยนให้หลานให้หลานให้หลาน
ไม่ใช่ โอ้ดีจังเลย
ให้หลานทุกคนให้หลาน
ดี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 
แบ่งให้หลานไปอะไรเงี้ย
นะฮะก็
เพราะเราคิดว่า เขาก็คงไม่ว่าหรอกเพราะว่า
อยู่ไหม หายไปไหนแล้ววะ
อันนี้ของเราเองนี่
หายไปแล้ววะ
เราเอาไปได้นี่
หายไปไหนแล้ววะ
เราเอาไปได้
เหรอโอ้โห
อันนี้ของเราเองใครไม่ว่าเราหรอก
สลึงเดียวตีโป่งเขานี่โอ้โห
เดี๋ยวว่าแต่ข้อมือเลยนี่ดูดิ
ขนาดนั้น
เหลือแต่แหวนพระ ทีนี้เศรษฐกิจมันแย่
<laughs> พี่นาเขาบอกไงเรือเล็กคนงดออกจากฝั่ง
โดนยึดครับ
เราออกฝั่งบ่อยไง
โดนยึดสัมปทานไปแล้วครับ
ออกจากฝั่งบ่อยเกินไป ใช่เอเอเรือยอช
รถเนี่ยจะโดนยึดแล้วเนี่ย
นะ
รถเนี่ยจะโดนยึดเหมือนกัน ไม่ใช่โตโยต้ามายึดนะ
อ้าว
ภรรยาจะยึด
ก็ดีนะฮะ
โทรศัพท์เดี๋ยวว่าอย่างนี้โทรศัพท์ก็จะยึด
ใครจะให้กำลังใจนะฮะหรือว่าอยากจะทับถมนะฮะก็ 464220 ยินดีเข้ามาได้นะฮะนี่คือการอัปเดตหน้าเฟซของเนเดี๋ยวเบรกหน้าเราจะเริ่มคุยกันนะฮะโดยเฉพาะข่าวที่อาจจะทำให้หลายคนสะเทือนใจเราเกริ่นไว้ก่อนเรื่องของการเสี่ยงโชค
ครับผม
อย่างในนี้เสี่ยงบ่อยไหม เสี่ยงอะพูดแบบง่ายๆเลยเสี่ยงเรื่องของไอ้ เขาเรียกความตื่นเต้นเร้าใจเนี่ยบ่อยไหม
ดูหน้าไม่ต้องพูดดูหน้า
บ่อยเลย จริงป่ะ คือปกติเนี่ยเขาบอกว่า เดือนหนึ่งอะ สาวก็ไม่มีการเทศะเลยอย่างเดือนหนึ่งอาจจะมีแบบต้นเดือนแล้วก็กลางเดือนแต่เนนี่ต้องบอกว่าทั้งวันเลย
ทุกวัน
ทุกวัน ทุกกีฬาไหมทุกกีฬาไหม
<laughs> อย่าไปเล่นมันไม่ดีแล้วมันเป็นการชักนำเด็กๆครับ
นะฮะแต่ต้องบอกว่าบางครั้งเนี่ยไอ้สิ่งที่มันล่อตาล่อใจเราโดยเฉพาะเงินรางวัลเนี่ยมันทำให้
ใช่เงินรางวัลมันเยอะแต่ว่าสำหรับรายนี้ถือว่าเป็นการที่จะแบบ
บางคนเนี่ยคิด
เหมือนตัดสินชีวิตตัวเอง ไปเลยอ่ะ ตัดสิทธิ์ชีวิตตัวเองไปเลยอ่ะ
นะฮะเดี๋ยวเบรกหน้าเรามาคุยกันนะฮะโดยเฉพาะเรื่องราวของคนที่ชอบเสี่ยงโชคแล้วเรามีเคสหนึ่งที่มันไม่น่าเกิดขึ้นแต่ก็เกิดขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวเบรกหน้าเรากลับมาคุยกันครับ
ครับ